ฝากเรื่องใหม่ผมด้วยนะครับ ไปอ่านก่อนใครได้ที่เพจเอะอะล้างแค้นนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ บนผืนแผ่นดินจิวเทียนที่ดวงดาวนับไม่ถ้วนเรียงรอยเข้าด้วยกัน ฐานดาราทั้งเก้าสายที่มีชื่อว่าสวรรค์ทั้งเก้าผู้คนบนผืนแผ่นดิน ต่างเลื่อมใสในศิลปะการต่อสู้ ผู้ที่ฝึกฝนวิชาการต่อสู้จะรับรู้พลังฟ้าดิน ผู้ที่อุทิศตนให้กับการต่อสู้จะดูดซับพลังแห่งดวงดาว ทำลายเขตแดน เปิดประตูดวงดาว และรวบรวมพลังวิญญาณแห่งดวงดาวต่างๆ ว่ากันว่าหากวิญญาณแห่งดวงดาวทะลวงผ่านไปทั่วทั้งสวรรค์ทั้งเก้าก็จะสามารถจุติเป็นเทพบนสวรรค์ได้ ณ แคว้นฉู เมืองเทียนหยง จวนไป คุณหนูใหญ่แห่งสกุลไป ไปชิวซื่อ เอ้อ ตั้งสติให้มั่น อย่าให้ความเจ็บปวดมาครอบงำจิตใจของเจ้า บุตรชายบุญธรรมแห่งสกุลฉิน ฉินเหวินเทียน ทั้งสองคนเป็นคู่มั่นกัน นี่นึกภาพว่าตัวเองกำลังโบยบินอยู่ท่ามกลางฐานดาราของจิ้วเทียน เหมือนกับความฝันด้วยความเจ็บปวด เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไป หวังว่าวิชาลับเข็มเงินของเหวินเทียนจะทำให้ชิวซื่อนั้นสามารถรวบรวมวิญญาณแห่งดวงดาวของสวรรค์ขั้นที่สามได้นะ ท่านพ่อเชื่อมือพี่เขยได้เลย เขาต้องทำสำเร็จอย่างแน่นอน ประมุขแห่งสกุลไป ไปชิงซ่ง และคุณหนูรองของสกุลไป ไปชิง ตอนนี้ละ ชิวซื่อได้เวลารวบรวมพลังแห่งดวงดาวแล้ว วิชาลับ เข็มเงิน อ้า เร็วเข้า ชิวซื่อ รีบดึงดูดพลังแห่งดวงดาวเข้าร่าง เคลื่อนไปตามเส้นลมปราณแล้วผนึกประตูแห่งดวงดาวซะ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองแล้วนะ รีบฉวยโอกาสนี้หาวิญญาณแห่งดวงดาวบนสวรรค์ทั้งเก้าที่เจ้าชอบให้เจอ แล้วรวบรวมจิตของเจ้ากับมันเข้าด้วยกันซะ เออหอมาแล้ว เงาของพลังวิญญาณแห่งดวงดาว ชิวซื่อ ข้าคงช่วยเจ้าได้เพียงเท่านี้ หลังจากนี้เจ้าต้องพึ่งตัวเจ้าเองแล้วนะ โอ้โหสวรรค์ขั้นที่สามวิญญาณดาว นกกระเรียนทอง เออเอ๋ชิวซื่อ เจ้า เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ เย้ พี่เขยทำสำเร็จแล้ว ท่านสุดยอดไปเลย ขอบใจ ขอบใจเจ้ามากนะ เอ๋อะไรกันล่ะ ชิวซื่อ ระหว่างเรายังต้องพูด ขอบใจอะไรกันอีก <laughs> เยี่ยมมากสมกับเป็นฉิวซื่อทายาทสกุลไปของข้าแค่ครั้งแรกก็สามารถสื่อสารและรวบรวมดวงดาวของสวรรค์ขั้นที่สามเป็นวิญญาณดาวได้สำเร็จนี่เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่แทบจะมองหาทั่วทั้งแคว้นฉูก็ยากที่จะพบเจอ <laughs> นี่ท่านพ่อแต่ท่านน่ะต้องขอบคุณพี่เขยด้วยเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่เพราะพี่เขยคอยช่วยก็ไม่แน่ว่าท่านพี่นั้นจะนี่ ไปชิง เอเอ๋ ฉิวซื่อนั้นรวบรวมวิญญาณดาวนกกระเรียนทองพวกเราต้องรีบแจ้งให้ผู้อาวุโสของตระกูลทราบให้โดยเร็วที่สุดวันนี้พี่เหวินเทียนของเจ้าเหนื่อยมามากพอแล้วอย่าไปรบกวนเวลาพักผ่อนของเขาล่ะ เอ๊ะอะไรกันปกติข้าก็เรียกเขาว่าพี่เขยมาตลอดนี่ทำไมวันนี้ถึงได้กลายเป็นพี่เหวินเทียนเสียได้ล่ะ ไปกันเถอะท่านพี่ เอ๊ะพวกเขาทั้งสองคุยอะไรกันนะ เหวินเทียนถึงเส้นลมปราณของเจ้าจะถูกปิดกั้นตั้งแต่กำเนิดจนทำให้ไม่สามารถฝึกฝนวิชาได้แต่ชิวซื่อจะปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของผู้ฝึกยุทธแทนเจ้าเอง ท่านลุงไปคือว่าข้านะนี่เหวินเทียนไม่จำเป็นต้องพูดให้มากความหรอกเจ้านั้นรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ เฮ้ยอันที่จริงข้าเองก็สามารถรวบรวมวิญญาณแห่งดวงดาวได้เหมือนกันนะ ดูท่าว่าพวกลุงไปคงคิดว่าเส้นลมปราณของข้านั้นแตกสลายจนไม่สามารถฝึกฝนวิชาได้ทำได้แค่เรียนรู้วิชาอื่นทั่วไปเล็กๆน้อยๆเท่านั้นสินะแต่ว่าอันที่จริงมรดกที่ท่านพ่อของข้าทิ้งไว้ให้ไม่เพียงแต่ทำให้ข้าเข้าใจในความรู้เล็กๆน้อยๆในการฝึกวิชาและวิชาลับอย่างถ่องแท้แต่อันที่จริงมันยังมีความลับซ่อนอยู่อีก ในวันนั้นตอนที่ข้าอายุได้เพียงหกขวบข้าเลือกทำลายเส้นลมปราณของตนเอง ถึงแม้ว่าตอนทำสมาธิจะเจ็บปวดเจียนตายแต่ความเจ็บปวดนั้นก็นำมาซึ่งความสำเร็จ มีเพียงการทำสมาธิเช่นนั้นเป็นเวลาสิบปีถึงจะก่อร่างพลังวิญญาณแห่งดวงดาวที่สมบูรณ์ที่สุดให้ขึ้นมาใหม่ได้ เฮ้อ ซึ่งตอนนี้นั้นใกล้จะครบกำหนดสิบปี อย่างเต็มทีแล้วซึ่งมัน ก็ใกล้จะถึงวันเกิดครบรอบห้าสิบปีของลุงไปพอดี รอข้าก่อนเถอะข้าจะรวบรวมวิญญาณแห่งดวงดาวในวันนั้นให้ชิวซื่อและลุงไปให้พวกเขานั้นตกตะลึงอย่างแน่นอน นี่นี่เมื่อคืนนั้นคุณหนูใหญ่รวบรวมดวงดาวแห่งการต่อสู้ของสวรรค์ขั้นที่สามได้นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ <laughs> แน่นอนท่านประมุขเป่าประกาศออกไปแล้วเดาว่าตอนนี้ทั้งเมืองคงรู้แล้วว่าจวนไปของพวกเรานั้นได้ถือกำเนิดสุดยอดแห่งอัจฉริยะขึ้นมา เอ๋เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากว่าสำนักใหญ่ทั้งสี่แห่งรู้เข้าต้องแย่งกันทาบทามคุณหนูใหญ่เป็นแน่ <laughs> เฮ้ย น่าเสียดาย ถ้าเกิดว่าฉิวซื่อเชื่อข้ายังไม่รีบดูดซับพลังวิญญาณแห่งดวงดาว ป่านนี้คงจะได้วิญญาณแห่งดวงดาวไปไกลกว่าขั้นที่สามอย่างแน่นอน เฮ้ย แต่ก็ช่างเถอะ แต่ว่านะ การใช้วิชาเข็มรับเงินกระตุ้นพลังที่แฝงไว้จะทำให้คนอ่อนแอเป็นเวลาหลายวัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าฉิวซื่อจะเป็นยังไงบ้าง ข้าไปดูนางก่อนก็แล้วกัน เฮ้ช้าก่อนฮะอะไรกันของพวกเจ้าเนี่ย นี่พวกเจ้านะทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร <laughs> เอ๋ดูท่าว่าคุณฉินจะยังไม่รู้สถานการณ์ของตนเองอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่คุณชายท่านมันก็แค่คนไร้ประโยชน์ที่เส้นลมปราณถูกปิดกั้นตั้งแต่กำเนิดท่านอยู่โง่ๆในที่พักต่อไปจะดีกว่าคิดว่าตนเองเป็นลูกเขยของสกุลไปจริงๆหรืออย่างไรกัน <laughs> นั่นนะสิตอนนี้คุณหนูใหญ่นั้นรวบรวมวิญญาณแห่งดวงดาวของสวรรค์ขั้นที่สามได้แล้วต่อไปก็คงไม่ต่างจากเทพสวรรค์คุณชายฉินท่านคงไม่เอาการมั่นหมายเมื่อสามปีก่อนมาเป็นจริงเป็นจังหรอกนะ <laughs> นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน <laughs> ช่างมีเจียมเนื้อเจียมตัวซะเลยมาวัดหวังเด็ดดอกฟ้าอย่างนั้นเหรอ หน่อยแน่พวกเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้นะ เออเอ๋ก็คุณหนูรอง เดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนสิขอรับคุณหนูรองท่านประมุขมีคำสั่งนะ <laughs> พี่ว่นเทียนตามข้ามา เอ๋ไปชิงมันคืออะไรกันแน่นะ นี่พี่ว่นเทียนสกุลไปของข้านั้นต้องขอโทษท่านด้วยท่านรีบหนีไปเถอะ เดี๋ยวก่อนสิไปชิงข้าไม่เข้าใจข้านั้นต้องการพบพ่อของเจ้าถ้าเขาไม่ยินดีที่จะมั่นหมายต่อไปตัวข้านั้นจะให้พ่อบุญธรรมของข้ามายกเลิกสัญญาทั้งหมดที่ตกลงกันไว้ก็ย่อมได้ มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิพี่เหวินเทียนเรื่องนี้นั้นมันเกี่ยวข้องกับศัตรูของตระกูลฉินของท่านด้วย ตระกูลเย่แห่งเมืองหลวงกับพ่อของข้านั้นพวกเขาวางแผนจะลอบสังหารท่านนะ เออฮะอะไรนะ เฮ้ยพูดมากเกินไปแล้ว เออโอ้ยเออเอ๊ะไปชิง เฮ้ยไปชิงในฐานะ ที่เจ้านั้นเป็นคนของตระกูลไปข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าจะทรยศเอาความลับไปบอกคนนอกเช่นนี้ ยังไม่รีบมามาหาข้าอีกเฮ้ย ไม่ไม่นะท่านพ่อได้โปรดเถอะอย่าฆ่าพี่หวนเทียนเลย เฮ้ยหลบไปซะเจ้าลูกไม่รักดี ไม่นะท่านพ่ออย่าทำอะไรพี่หวนเทียนเลย นี่ ไปชิง ข้านะไม่เป็นอะไรหรอก เอ๊ะแต่ว่า นี่ท่านลุงไป สิ่งที่ชิงเอ๋อพูดมานั้นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ก็แล้วมันจะทำไม คนไร้ประโยชน์นิสัยชั่วช้าเช่นเจ้ายังไม่ทันจะได้เข้าห้องหอกับลูกสาวของข้าก็คิดจะดูหมิ่นนางซะแล้ว โชคดี ที่ขุนชายแห่งตระกูลเย่นั้นยึดมั่นในคุณธรรมจึงได้ลงมือจัดการกับเจ้ายังไงล่ะ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เองสินะ นี่ท่านลุงไปตั้งแต่มั่นหมายกับตระกูลไปของท่านข้านั้นก็ส่งทรัพย์สินเข้าจวนของท่านตลอดมาสามปีไม่ขาดราวกับสายน้ำยิ่งเคล็ดวิชาการฝึกฝนข้าเองก็ไม่เคยหวงไว้คนเดียวเลยด้วยซ้ำและอีกอย่างที่ฉิวซื่อนั้นสามารถปลุกวิญญาณแห่งดวงดาวได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะข้า ถ้าท่านนั้นคิดว่าข้าไม่คู่ควรกับฉิวซื่อก็ไปพูดคุยหารือที่ตระกูลฉินของข้าไม่ใช่มาทำลับหลังเขาเช่นนี้ข้ากับพ่อบุญธรรมไม่มีทางดึงดันคัดค้านท่านอย่างแน่นอนแต่นี่ท่านกลับจะใช้ข้าเป็นข้ออ้างเพื่อเข้าหาตระกูลเย่อย่างนั้นเหรอ พี่พี่วันเทียนใจเย็นๆก่อนนั่นพ่อของข้านะ <laughs> เอาเลยข้าสนับสนุนเต็มที่ เฮ้ยนี่ ไปชิงซ่งข้าถามท่านหน่อยท่านยังมีความเป็นคนอยู่หรือไม่ ความเป็นคนอย่างนั้นเหรอนี่หวนเทียนแผ่นดินจิ๋วเทียนแห่งนี้นะให้ข้าเฉพาะผู้ที่มีวิชาการต่อสู้เท่านั้นความเป็นคนอะไรของเจ้าไหลสาระเฮ้ยคนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น นี่ท่านเออ อ่าเฮ้ยท่านทำบ้าอะไรของท่านเนี่ยพอได้แล้ว อย่าดึงคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสิไปชิงเป็นลูกสาวของท่านแท้ๆถ้าจะฆ่าก็ฆ่าข้าคนเดียวสินางไม่เกี่ยวแต่ท่านนั้นอย่าได้ฝันไปเลยว่าจะฆ่าข้าแล้วตระกูลฉินและพ่อบุญธรรมของข้าจะปล่อยท่านไปง่ายๆเฮ้สรุปจะให้ฆ่าหรือไม่ให้ฆ่านี่เฮ้ย ทหารพาตัวลูกสาวอกตัญญูของข้าออกไปแล้วจับเจ้าฉินเหวินเทียนไว้อย่าให้มีอะไรผิดพลาด รับทราบขอรับ ดื้อนักหรือแกนะนี่ ไม่ไม่นะพี่เหวินเทียนปล่อยปล่อยข้าสิ ไอ้คุณชายเหวิน เอื้อเอื้อเฮ้ยหยุดหยุดนะพี่เหวินเทียน เฮ้ยบัดซบ บัดซบเฮ้ยน้อยยังทำปากซ่าอีกนะแก เอาละรีบไปกันเถอะเดี๋ยวมันได้ตายก่อนพอดี เฮ้ย ไอ้เท่าไป ไอ้หัวขโมย ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้รอข้ารอข้าก่อนเถอะไว้ข้ารวบรวมพลังวิญญาณแห่งดวงดาวได้เมื่อไร ข้าจะเอาคืนแกข้าจะเอาคืนแกเป็นร้อยเท่าพันเท่า เฮ้ยจนกว่าแกจะร้องขอความตายออกมา